อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ พบกับสวนเพาะรักอยุธยาอีกแล้วนะครับวันนี้มาเดิน เดินเล่นอีกแล้วนะครับมีไม้มาใหม่นะครับไปหาไม้มาให้ใหม่นะครับเผื่อพี่ๆท่านไหนจะชอบนะ นี่นะไม้มาใหม่นี่ นะครับ ก็ ช่องทางการติดต่อ นะครับสุธิดาแก้ววิชิต Facebook นะครับ หรือโทรมาได้ครับศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งหรือจะแอดไลน์มาเบอร์นี้ได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่งครับผม นี่นะ ก็ ใครชมเสร็จแล้วก็ขอหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง subscribe กดให้หนูนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนูด้วยนะแล้วก็ ยังไม่มีเก็บปลายทางนะครับอ่ะ มาที่ต้นแรกเลยนะ วาสนา
วาสนาเก้าชั้น
วาสนาเก้าชั้น
ด่าง
ด่างนะครับกระถางละสองร้อยห้าสิบ
กระถางละสองร้อยห้าสิบ
นี่นะมีสองกระถางนะนี่กระถางที่หนึ่งนะครับวาสนาเก้าชั้นด่างนะ
อืมตัวนี้เป็นตัวด่างแคะ
แคะด่างนะครับสองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับอันนี้
โตช้านะพี่พี่ อืมวาสนา
ส่วนเฮงเฮงเฮงนะครับอันนู้น
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบไปกับต้นอื่นนะครับ นะอะไรครับอันนี้
อันนี้ รวยไม่เลิกอ่ะด่างร้อยเดียวค่ะ
โรยไม่เลิกเท่าไหร่ครับด่าง หนึ่งร้อยไปกับต้นอื่นนะครับ แล้วก็มีก้านส้มนี่สี่ร้อยห้าสิบต้นใหญ่นะ ส่งฟรีนะส่วน Pink Marble ร้อยห้าสิบไปกับต้นอื่นนะครับหรือจะเอาต้นเดียวก็ สองเพิ่มค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ Pink Princess Marble นะครับแล้วอันนี้ก็มี อันนี้อย่างละกระถางละร้อยนะครับภู
กู จ้ะ กระถางละหนึ่งร้อยบาท
สามกระถางส่งฟรีนะครับผม อ่ะมาต่อกันที่ขวักหน้าเงินใช่ไหม
อืม
อันนี้ขวักหน้าเงินนะครับ ขวักหน้าเงินต้นนี้ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ต้นใหญ่อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะส่งฟรีนะ ขวักหน้าเงินตรงนี้ห้าร้อยนะส่วนต้นนี้ หน้าเงินเหมือนกันแต่ยังไม่เปิดสีเท่าไหร่ก็ สี่ร้อยห้าสิบต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบนะครับขวักหน้าเงินนะ ฝักใบโพหน้าเงิน นะครับอันนี้ขวักใบโพด่างทองต้นใหญ่หน่อยนะ ขวักใบโพด่างทองนะครับต้นนี้หกร้อย สามสิบบาทนะครับ หกร้อยสามสิบบาทนะครับฝักใบโพต้นนี้นะหกร้อยสามสิบนะ อ่ะแล้วก็มาดูต้นราคา อันนี้ห้าร้อยสามสิบต้นที่หนึ่งนะครับอันนี้ห้าร้อยสามสิบต้นที่หนึ่ง นะ อันนี้ห้าร้อยสามสิบต้นที่หนึ่งอันนี้ห้าร้อยสามสิบต้นที่สองนะครับ นะห้าร้อยสามสิบต้นที่สอง แล้วก็อันนี้เป็นห้าร้อยสามสิบต้นที่สาม นี่ต้นที่สามนะนี่ใบหนึ่งอยู่นี่ นะครับส่วนต้นนี้เป็นห้าร้อยบาท อ่ะต้นนี้ให้เบาสุดห้าร้อยบาทนะครับ นะแล้วก็ จะเป็น ด่างเหลือง ฝักใบโพด่างเหลืองนะครับ
เหลืองสวยเลยนะ
เหลืองสวยนะกระถางละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับส่งฟรีนะฝัก ส่งฟรีนะนี่นะกระถางแป้นเลยนะ สี่ร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งนะครับส่งฟรีนะสี่ร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่ง นะครับอันนี้สี่ร้อยห้าสิบต้นที่สองต้นนี้ใหญ่นะขายแม่งราคาเดียวเลย ไปมีไอ แม่ค้าบอกขายแม่งขายเดียวไปเลยอ่ะ สี่ร้อยห้าสิบต้นที่สองนะครับ แล้วนี่ก็สี่ร้อยห้าสิบต้นที่สาม ด่างเหลืองด่างเหลืองนะ เหลืองดีจริงๆนะอันนี้เหลืองดีจริงๆนะครับอยู่ในกระถางแปดนะสี่ร้อยห้าสิบนะครับผม ส่วน ฟิโลหูช้าง แม่ค้ามายกให้แป๊บนึง ฟิโลหูช้างนะครับต้นนี้ <coughs> แป๊บนึงนะเดี๋ยวให้แม่ค้ามายกให้หน่อย ใหญ่จริงนะหนูขายห้าร้อยห้าสิบเนี่ยต้นที่หนึ่ง
ใครเลือกก่อนได้ก่อนนะ
ใครมาไวได้ต้นใหญ่เลยนะห้าร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่งนะครับส่งฟรีนะ ส่งฟรีนะห้าร้อยห้าสิบส่งฟรีนะต้นที่หนึ่ง
สูงกับเท่าหน้าอกแม่ค่ะ
อืมหนูยังไม่รู้จะไปไงเลยห้าร้อยห้าสิบส่งฟรี
<laughs> อ่ะต้นที่หนึ่งนะ
ต้นที่หนึ่งนะห้าร้อยห้าสิบนะครับผม
ใบนี้เปิดด่างมาสวยแล้วนะพี่
อืมห้าร้อยห้าสิบ
ไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนใส่ไม้กระหน้ากระถางสวยๆหน้าใหญ่ได้เลยนะอันเนี้ย
ต้นที่หนึ่ง ต้นที่สองรู้สึกอันนี้มั้ง
โอ้โหนี่อยู่ทางนู้น
อ่าต้นที่สองอันนี้ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะอันนี้ต้นที่สองนะครับห้าร้อยห้าสิบต้นที่สองนะ ห้าร้อยห้าสิบต้นที่สอง
ใหญ่จริงนะพี่พี่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริงวันนี้จัดมาให้เลย
อันนี้ใหญ่จริง
เต็มกราฟแล้ว อันนั้นต้นที่สามที่มือนั่นเธอแหละเออนั่น
อันนี้ต้นที่สาม
อันนี้ต้นที่สามนะครับห้าร้อยห้าสิบหลอดใหม่ขาวมาเลยนะให้ดูหลอดใหม่นะ
หลอดใหม่ขาวมาแล้วสวยเลยนะ หลอดใหม่ขาวเลยนะพี่
ขาวมาเลย ห้าร้อยห้าสิบนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบต้นที่สามนะ นี่ โอเค แล้วก็จะเป็นต้นนั้นป่ะต้นที่สี่ ต้นที่สี่ห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ ดูนะนี่ใบใหม่ขาวโบ๊ะมาเลยนะห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ไหม ใบนี้มันเป็นอย่างนี้เองนะพี่
มันเป็นงั้นเองนะมันเตะเอียงไปเอง
มันเอียงเข้าหาแค่
ห้าร้อยห้าสิบบาทต้นที่สี่
ตัวที่สี่
แล้วก็จะมีห้าร้อยใช่ไหม
แล้วก็จะมีย่อมลงมา
ต้นนี้ห้าร้อย
อันนี้สี่ร้อย
อ่ะสี่ร้อยอ่ะขึ้นก่อนเลยก็ได้สี่ร้อย
อันนี้สี่ร้อยนะพี่
ต้นนี้สี่ร้อยนะครับส่งฟรีนะสี่ใบหลอด
สี่ใบหลอด นี่นะคะสี่ร้อยบาท
สี่ร้อยบาทส่งฟรีนะครับ
ฟิโลคูช้างด่างขาว
ฟิโลหูช้างด่างขาวสี่ร้อย ต้นนี้สี่ร้อยนะแล้วก็น่าจะเป็นต้น ต้นนี้ห้าร้อย
อันนี้
อ่ะ
อันนี้ห้าร้อยนะ
ต้นนี้ห้าร้อยส่งฟรีนะครับ
เปิดขาวแล้วนะ
ดู ดูเปิด
ต้นใหญ่อะเนี่ย
อันนี้ใหญ่นะมีหลายต้นนะขายห้าร้อย
นี่นะพี่
นะอันนี้ห้าร้อย
อันนี้ห้าร้อยบาทส่งให้ฟรีนะคะ
อืมห้าร้อยส่งฟรีนะครับ
ส่งฟรีนะ
อือฮึ
นี่ใบสวย อันนี้มัน
ส่วนอันนั้นมันยังไม่เปิดแต่ใบใหม่มาขาวแล้ว
อันนี้มันยังเปิดอืม อันนี้มันก็มาจากพวกเดียวกันแหละแต่มันยังไม่เปิด
มาช่วยกันแต่มันยังไม่เปิด
อันนี้ให้สามร้อยบาท
ให้สามร้อยนะ
เอาไปปลูก
ฟิโลเอาไปเขียวๆสามร้อยส่งฟรีนะต้นนี้
สวยๆได้ เออสามร้อยส่งฟรี
สามร้อยส่งฟรีแต่มันน่าจะเปิดอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
มันมาจากมันมาจากที่เดียวกันไม้ไม้อยู่หน้าแปดนะพี่
มาจากที่เดียวกัน นะครับ อืม
ต้นใหญ่นะ
นะครับโอเคแล้วก็อาโกก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวขอเดินไปนะ อาโกก็สองร้อยห้าสิบอันนี้สองร้อยห้าสิบ อันนี้ก็ถางแปดสิบแปดสิบนะครับ
อืม
นี่ก็ยังอยู่หนึ่งร้อยรับเงินรับทองสองร้อยไอ้ร้อยยี่สิบ
มีมีมาใหม่ก็มีก้านกล้วยเศรษฐีก้านกล้วย
อืม อันนี้ก็สองร้อยห้าสิบส่งฟรีนะ ส่วนไทคอนนี่เจ็ดร้อยห้าสิบส่งฟรีครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบส่งฟรีนะครับไทคอน
หนูก็ไม่รู้เขาขายกันกี่บาท
อืม ไทคอนหนูอยู่
แต่ก้อนสวยนะ
อันนี้โชคโชคยังอยู่เลยนะ อันเนี้ยกระถางให้เลยร้อยยี่สิบเนี่ย ร้อยยี่สิบ
ใครมียอดก็ติดไปได้พี่ไปเลี้ยงดูเล่นร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบนะนี่นะ ร้อยยี่สิบบาท มียอดไปต้นอื่นนะ
แต่ มันมันเป็นด่างทุกต้นแล้วนะ
มาจากไม้เมล็ดนะ นี่หนูเพาะกันเองนะ นี่นะ
มันด่างนะ
อันนี้สามร้อยยี่สิบนะครับ สามร้อยยี่สิบนะ อืมดูหลายก่อนนะ สามร้อยยี่สิบส่งฟรีนะอันเนี้ย
อืม
อันนี้ร้อยยี่สิบกับต้นอื่นนะ สี่ต้น
มีสี่ต้น
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบ
สวยนะไม้ดำ
ไม้ดำนะครับ สี่ร้อยห้าสิบด่างด้วยนะ
ไม้ดำด่าง
อันนี้ ต้นนี้สวยนะ
ห้าร้อย
ห้าร้อยห้าสิบ
ต้นนี้สวยนะพี่ด่างทุกใบเลยนะแล้วดูนี่ใบล่างเนี่ยไม่ทิ้งเลยนะ
ต้นนี้สภาพสมบูรณ์สุดนะครับ
ใบเลี้ยงอืม
ใบเลี้ยงเดียว ใบเลี้ยงยังไม่ทิ้งเลยนะ
ใบเลี้ยงยังไม่ทิ้งเลยฟอร์มสวยห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ด่างทุกใบ อืม การกล้วยจะมีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีสามกระถาง
อ่ากระถางกระถางที่หนึ่ง
นับเลยนะ หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งกระถางนี้นะ หนึ่ง
อวบๆเลย สองแล้วก็สาม
สอง สามนะครับ ไปกับต้นอื่นนะ แต่เอาต้นเดียวขอค่าส่งห้าสิบนะครับ การกล้วย
อ่า
นะครับ สามกระถางนะ แล้วก็พัดโบกสีทอง
มีอยู่สามกระถางนะ
ให้พัดโบกสี
วาง เออเขาบอกสีทอง
พัดโบกสีทองว่าง
วางสามกระถาง
ว่างสามกระถางเนี่ยหนูเลี้ยงไว้เลย เลี้ยงตามนี้เลย นี่นะ หนึ่ง สอง
ดูทีละหมื่นหัว
สาม นะครับ
สองร้อยห้าสิบบาท
หนึ่ง สอง สาม กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผม กระถางละสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะ อันนี้พัดบกด่างด่างเหลือง นะครับ คลิปนี้ไปเลยนะครับ
ใบ
แปดร้อยบาท
ใบใหม่มันด่างเยอะนะน่ะ
ใบไม้ด่างนะครับนี่นะ
<laughs>
พัดโบกด่างเหลืองแปดร้อยบาทนะครับคลิปนี้ไป
ตอนนี้เขาขายกันเกือบสองพันนะพี่พี่
แปดร้อยบาทนะครับ แปดร้อยบาทนะครับ
<laughs> แปดร้อยบาทสายสะสมนี่ดู
อือ
ดูใบไม้นี่ด่างครึ่งใบเลยนะหนูไม่ได้ไอ้นี่นะเนี่ยลายใบไม้มันด่างมาครึ่งใบเลยนะพี่ เนี่ยสีเนี่ย
ส่วนประกายดาวต้นนี้สามร้อยส่งฟรีนะครับต้นนี้นะ
วางต้นนะ
สามร้อยส่งฟรีวางต้นหนึ่งนะอันนี้ก็ สามร้อยส่งฟรีนะครับ
ไวไปป่ะเทียนนั้น
สามร้อยส่งฟรีควักควักควักมรกตด่างนะครับสามร้อยส่งฟรีนะครับ กายดาวสามร้อยส่งฟรี
ไอเนี่ยเอาไปเถอะพี่ ไอเนี่ยสวยมากเลยมันสีทองจริงเลย
พัดโบกสีทองนะครับ
เออทองจริงๆเลยนะ
สองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะมีสามกระถางนะ
สองร้อยห้าสิบ แต่ดินหนักยิ่งกว่าหินภูเขาไฟนะ
แล้วก็เสน่ห์จันทร์สำริดนี่นะ ให้ดูเลยนะ
วันนี้เอามาให้สองกระถางนะพี่ หมดส่วนแล้ว
หมดแล้วนะติดด่างนะติดด่างนะ
<laughs> หมดส่วนนะ
เห็นไหมนี่
เขาเขาอืม
ติดด่างนะครับนี่ติดด่างนะ สำริดนะครับสำริดติดด่างนะครับที่หนูอ่ะ ขอหกร้อยแปดสิบบาทส่งฟรีนะครับสำริด
มัน กระถางหนึ่งมันมีหลายยอดนะ
แดดไม่มีแล้ว
แดดไม่มีแล้วนะ
นะครับกระถางนึงมีสองยอดนะ
อืมสองยอดเห็นอยู่มันเอามาสองยอด
หกร้อยแปดสิบบาทนะครับด่างนะสำริดด่างนะ นี่กระถางที่สองนะหกร้อยแปดสิบเท่ากันนะครับด่างนะครับนี่ เป็นลายๆพี่ๆที่เคยซื้อไปจะรู้ดีนะครับสำริดหนูด่างนะครับหกร้อยแปดสิบบาททั้งคู่นะกระถางอันนี้กระถางที่หนึ่งอันนี้กระถางที่สองนะครับผมแล้วก็มา อันนี้กุมารแดงนะครับร้อยหนึ่งนะครับไปกับต้นอื่นนะ
อืมร้อยหนึ่ง
อันนี้สี่ร้อยห้าสิบบาทภูฉลุเหลืองยักษ์นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทขึ้นหลักแล้วนะอันนี้ส่งฟรีนะภูฉลุเหลืองแล้วก็ภูงาช้างยักษ์นะครับร้อย
คืนหลักแล้ว ร้อยห้าสิบบาท
ห้าสิบไปกับต้นอื่นนะภูงาช้างยักษ์นะครับแล้วก็จันจันหอมบ้านนี่ร้อยห้าสิบบาทไปกับต้นอื่นนะแล้วก็มาดูจันดำนะครับต้นนี้แปดร้อยบาทเสน่ห์จันดำต้นนี้แปดร้อยบาท
ต้นเบลเลอร์เลยนะพี่
ต้นใหญ่นะนี่อันนี้ด่างนะ
ด่างลายใบนะ
ไม่ค่อยจะโฟกัสเลย
ลูกค้าฉีดน้ำไป
ไม่ค่อยเห็นเลยนี่นะด่างนะนี่นี่ใบใหม่ล่าสุดด่างนะใบใหม่ล่าสุดก็ออกด่าง
ประกายดาวต้นนี้สวย
ต้นนี้แปดร้อยบาทนะครับนี่ก็ด่างนะด่างหลายใบนี่ก็ด่างเนี่ยแต่เนี้ยน่าจะทิ้งอันนี้น่าทิ้งมันเป็นใบล่างสุดนะครับต้นใหญ่นะ
เดี๋ยวน้องก็ให้ลูกนะพี่ต้นใหญ่แล้วนะแปดร้อยอ่ะ
ให้ลูกเดี๋ยวก็ให้ลูกนะครับอั้นไว้ในกระถางนี้เดี๋ยวให้ลูกต้นนี้แปดร้อยบาทนะครับ
ลูกด่างนะ ใหญ่
ต้นนี้ราคาเบาเอาไปเลยนะด่างอยู่สองใบต้นนี้หนูให้สี่ร้อยแปดสิบนะ
<laughs> รีบเลยนะมันด่างนะพี่ไม่ใช่ว่า
เนี่ย นี่ด่างนะ
ไม่ใช่ขายจันดำไม่นี่
ไม่ใช่จันดำไม่ด่างนะนี่ด่างนะ
จันดำด่างนะคะอันนี้ให้ลูกด่างนะ
นี่นะ ให้ลูกด่างนะหนูหนูเจอกับตัวมาแล้ว
เพราะว่ามันมีเชื้อด่าง
อันนี้ด่างสองใบนี่นี่นี่ใบนี่หน้าใบด่างนิดนึงตรงนี้นี่หน้าใบด่างตรงนี้นะครับต้นนี้ด่างสองใบนะเห็นเห็นเลยนะหนูให้สี่ร้อยแปดสิบเองนะสี่ร้อยแปดสิบนะต้นนี้นะ
เอาไปเลี้ยงดูเล่นให้มันออกลูกพี่
เอาไปเลี้ยงดูเล่นได้เลยต้นนี้หนึ่งพันรวมส่งจันดำนี้ส่งฟรีทุกต้นนะครับต้นนี้หนึ่งพันนะครับนี่อันนี้ใบนี้ด่างนะเดี๋ยวที่ใบล่าสุดใบล่าสุดก็ด่าง
ต้นใหญ่แล้วนะพี่เดี๋ยวน้องก็ให้ลูก
ต้นใหญ่นี่ก็ด่างนี่
ให้มันอยู่กระถางแบบนี้แหละบังคับให้เขาออกลูก
นี่ก็ด่าง จันดำอั้นไว้กระถางนี้จะให้ลูกไหวนี่ก็ด่างนะ
ลูกให้ให้ลูกไหว
นี่นี่อืมอืมนี่นี่ด่างนะอันนี้ใบล่าสุดนะด่างนะนี่อันนี้ใบก่อนล่าสุดนี่นะครับกระถางนี้หนึ่งพันบาทนะครับส่งฟรีนะกระถางนี้หนึ่งพันบาทส่งฟรีอันนี้สี่ร้อยแปดสิบส่งฟรีนะครับแสงไม่มีแล้วมันจะไม่ค่อยนี่กล้องไม่ค่อยโฟกัสแล้วนี้แปดร้อยบาทส่งฟรีนะครับจันดำมีสามกระถางนะตอนนี้นะโอเคจันนาคจันนาคขายเท่าไหร่นะ
สามร้อยเจ็ดสิบ
สามร้อยเจ็ดสิบกระถางใหญ่อะยกให้ดูหน่อยนี่ใหญ่แค่ไหน
วางกระถางแล้ว ยกให้พี่เขาดู
คลิปที่แล้วถ้าพี่ๆดูอยู่ก็จะเห็น
สวยนะนี่ก็สวยค่ะสามร้อยเจ็ดสิบบาทนะสวยนะจันนาคฟอร์มสวยมากเลย
เหลือกระถางเดียวนะครับ สามร้อยเจ็ดสิบบาทส่งฟรีนะ อืมใหญ่จริง
สวยสวย
อ่ะไปเงินหนาเลย
มันหนามีเอามาให้เยอะเลยนะ อันนี้พี่เขาเหมาไปแล้วสามต้น
เงินหนามี อันนี้เขาเหมาไปแล้วนะเดี๋ยวหนูไปส่งเงินหนาเห็นมีคนอยากได้ก็เลยเอามา
ก็เลยเอามาให้
แล้วก็ อ่ะ
แล้วเขาก็เงียบก็เลยงง
อ่ะลองดูยกให้ดูสักต้น
ใหญ่ทุกต้นนะ
อยากได้ต้นไหน
จิ้มมาเลยนะพี่
อยากได้ต้นไหนจิ้มมาเลยนะเดี๋ยวหนูยกให้ดูต้นหนึ่งมันใหญ่ขนาดไหน
ถ้ารับหลายๆต้นเดี๋ยวหนูลดให้ได้นะ บอกก่อนเลย
อันนี้ไม่รู้ต้นที่เท่าไหร่อันนี้
อันนี้ต้นเขียนไว้แล้วล่ะ
อ่ะ ต้นที่สี่อันนี้ต้นที่สี่นะ
มีทั้งหมดกี่กระถาง
สิบสอง
มีสิบสองกระถางนะพี่พี่จ๋า
เอามาให้เต็มกราฟเลยเผื่อพี่ๆชอบนะครับ
อ่าอันนี้ต้นที่สี่
ก็ ต้นที่สี่เนี่ยเนี่ยใหญ่ขนาดนี้เลยนะอ่ะดูเทียบกับแม่ขาใหญ่นะกระถางสิบสิบเอ็ดสิบ สิบเอ็ดหรือสิบสองนี่แหละอันเนี้ย
อืม
อืมอ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวถ่ายอินเสิร์ตไปเลยนี่
ใครเหมาหนูลดให้ได้นะ หนูบอกก่อนหนูหนูลดให้
เหมาไปเลยได้นะ
อันนี้กระถางนี้ก็สวย
มีเยอะ
อันนี้กระถางที่หกนะ
นี่นะนี่นะใครชอบไหนนี่หนูช้าๆให้หน่อยให้แคปจอ นะหนูจะวางตำแหน่งไหนตำแหน่งนั้นจะได้ไม่สับสน
อันนี้ก็สวย
นะครับอันนี้กระถางที่หกสวยนะ
อันนี้ก็หกสวยนะ
ส่วนเดี๋ยวเดี๋ยวขั้นไปหน่อยหนึ่งคือเดหลี อะไรนะ เดหลีจักรพรรดิด่างเหลือง
เดลิ ไม่ใช่ <laughs> ด่าง
ด่างทอง
เออด่างทองเป็นจักรพรรดิด่างทองนะพี่
อืม นะมีต้นละหนึ่งพันหนึ่งร้อยสองกระถางแล้วก็หนึ่งพันเอ้ยหนึ่งพันสองกระถางหนึ่งพันหนึ่งร้อยส่งฟรีหนึ่งกระถาง
หรือ หรือให้พี่เขาไป
อ่ะกระถางละหนึ่งพันส่งฟรีทุกกระถางนะครับนี่มีกระถางที่หนึ่ง
พันเดียว ทั้งสามกระถางเลยนะพี่ หนูไม่มีที่จะวางต้นไม้แล้ว
สอง สามที่ไม่มีแล้วเต็ม
ที่ไม่มีแล้วค่ะ
เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับดูความใหญ่นะหนึ่งพัน
เอาเนี่ยเอาไปประดับบ้านสวยๆได้เลยพี่
หนึ่งพันบาทส่งฟรีนะ
มันก็จะเหลืองแบบนี้
เดหลีจักรพรรดิด่างทองนะครับ
ด่างทองค่ะ
ด่างทองนะ
กระถางละหนึ่งพันบาทส่งฟรีนะ
ครับผม
นี่นะ
อ่ะเดี๋ยวให้หยิบดู
มีสามกระถาง
สามกระถางวาสนาราชินีนะครับหนึ่ง
อันนี้
ห้าร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีนะครับวาสนาราชินี
ไม้เยอะมากแล้วมันมองไม่เห็นความสวยของไม้
อืม มันเยอะเกินเกินไปแล้ว
มันเยอะเกินไปแล้ว นี่นะพี่ อันนี้ก็สวยนะ
นะครับ
ให้พันเดียวนะพี่
อืม หนึ่งพันนะครับต้นนี้ก็หนึ่งพันนะ ขายราคาเดียวหมดจบ
ขายราคาเดียวหมดนะพี่ ใครชอบ
อือฮึ
เอาไปเลี้ยง
อ่ะแล้วก็นู่นนะเงินหนามีอีกนะ
เงินหนานี่มีเยอะ มีสิบสองต้นนะพี่ ใครมาเหมาได้นะ เงินหนาใครมาเหมาหนูไปได้นะพี่
หนูถ่ายดูนะชอบต้นไหนอยากดูต้นไหนจิ้มมานะ
เดี๋ยวหนูลดให้ได้ใครรับหลายๆต้นเดี๋ยวหนูลดให้ได้นะเงินหนา เงินหนาไซส์ใหญ่ทั้งนั้นเลย
มีไซส์เดียวกันเลยนะส่วน Marble King นี่นะใกล้แล้วนะ
มา เออ ใกล้แล้ว
น่าจะตัดแล้วล่ะ
อืม เดี๋ยวปลูกไว้สวยๆ
เดี๋ยวหนูจะตัดแล้ว Marble King นะหนูขึ้นอีกคลิปคลิปสุดท้ายแล้วนะ พันสามส่งฟรีนะ
อืม นี่นะพี่อันนี้สวยนะ
อืมต้นนี้เอาไปเหอะต้นนู้นอย่าเพิ่งไปเลยใบเริ่มเสียแล้ว
ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ไว้ตัดเหรอ
อืมใบมันซีดแล้วเพราะมันจะตัดแล้ว มันไอ้นี่แล้ว
มันก็สวยนะ
มันโดนแดดเยอะมันชมพูทั้งใบไงใบจะเสียแล้ว
ไหนวะนี่มันก็ยังสวยอยู่
อืม มันซีดไง
นี่ นี่พี่
เนี่ยพันสามส่งฟรีนะครับ Marble King นะ
สวย
กุ้งเกิ้งในคลิปที่แล้วยังมีอยู่นะครบทุกอย่าง
อืม ไม่ไปเลย
พักนี้กุ้งเงียบเหลือเกินนะครับ โอเคนะคลิปสั้นขยันเดินก็ไม่สั้นเหมือนเดิม
สวยนะ Marble King อ่ะ
อืม Marble King นะพันสามส่งฟรีนะ
มันใหญ่จริงนะพี่ ไม้ไม้มันใหญ่จริงนะ
คลิปนี้น่าจะถ้ายังไม่อยู่ก็คือ
ตู้ ที่ที่หนูยังไม่ตัดเพราะตู้หนูเต็มอยู่ ถ้าตู้ไม่เต็มก็คง
ถ้าตู้เต็มมันตัดไปนานแล้ว
หนูคงตัดไปนานแล้วล่ะ ตู้มันเต็ม ยังยัดอะไรเข้าไปไม่ได้
โอเคนะครับ อืม ก็เดี๋ยวพาไปดูอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่าลืมนะ เงินหนาใหญ่ๆเลยนะ สวยจริง ห้าร้อยส่งฟรีนะจ๊ะ คลิปนี้โชว์ก็สวยนะ นี่สามร้อยยี่สิบส่งฟรีนะ อันนี้ห้าร้อยห้าสิบส่งฟรี สวยทุกต้น
เงินหน้านี่ใหญ่จริงๆ
โอเค เงินหนาใหญ่นะ
จริงๆจังๆบอกไปสี่
ใครอยากได้บอกนะ โอเคนะครับก็ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่ติดตามเลยมานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe หนูด้วยนะ ยังไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ ช่องทางการติดต่ออีกรอบนึงนะ สุธิดาแก้ววิชิตนะครับ เบอร์โทรได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เก้า สี่ แปด เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง หรือจะแอดไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะครับผม
ทักมา มาดูรูปเพิ่มเติมได้นะพี่
อืม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวส่งรูปให้ดูนะครับ วันนี้ใครขอดูแต่เช้ามาส่งตอนบ่ายนะครับ ก็ไปหาต้นไม้มาให้ก็ไปหามาให้วันวันวันหนูไม่ได้
ครึ่งวันไม่ได้ทำอะไร
ที่หนู
วิ่งไปหาต้นไม้
บางทีหนูไม่ได้นี่ บอกไม่อยู่ไม่อยู่คือวิ่งไปหานะวิ่งทั้งวันนะ วิ่งไปหาต้นไม้มาให้บางทีไม่ได้อยู่กับสวนเลย เนี่ยไม่ได้รดน้ำมาสองวันแล้วนะเนี่ย
ไม่ได้ถ่ายรูปให้ดู
เดี๋ยววันนี้ต้องรดน้ำแล้วนะครับวันวันหามาไปหามาไปไปไปนะครับ
ร้อนแล้ว
โอเคนะครับ วันนี้ฝากสวนพระวิทยาด้วยนะ ไปแล้วนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามด้วยนะพี่จ๋า